น้องวิว Level หนึ่ง Advance นะคะสอง ห้า เจ็ด ลดสอง เซตศูนย์ตอบ
สิบสอง
ต่อไปสอง สี่ ปัดลงพร้อมกัน หุ้นส่วนของสี่ใช่หนึ่งเม็ด เพิ่มเจ็ด แล้วอย่าลืมใส่ เพิ่มห้าเซตศูนย์ตอบ
สิบสาม สิบแปด
สิบแปดต่อไปสาม ห้า หก อย่าลืมใส่ ลดสาม เซตศูนย์ตอบ
สิบเอ็ด
ต่อไปหก แปด อย่าลืมใส่อะไรคะ สาม ลดสี่ เซตศูนย์ได้
สาม
สิบสามต่อไปหนึ่ง ห้า ลดหนึ่ง เก้า
เก้า
ครอบครัวของเก้าลูก ปัดขึ้นมาแล้วอย่าลืมใส่สิบตอบเท่าไหร่คะ
สี่
ต่อไปหก เจ็ด อย่าลืมใส่ เพิ่มหก เพิ่มเจ็ด เซตศูนย์ได้
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกถูกต้องค่ะ